สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแม่หละทุกท่านนะคะ ทุกท่านกำลังอยู่กับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ประจำวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์จองคำ คนงาน
และกับผมนายวิกันทกาศนักประชาสัมพันธ์ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับ มาดูรายงานและติดตามสถานการณ์น้ำในตำบลแม่หละของเรากันนะครับ ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่หละทุกท่านนะครับ เนื่องด้วยช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้นะครับ พื้นที่ของตำบลแม่หละมีฝนตกตลอดทั้งอาทิตย์เลย ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่หละทุกท่าน เฝ้าระวังฝนตกหนักและฝนตกสะสม อาจทำให้น้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลัน ซึ่งในพื้นที่ของตำบลเรามีน้ำขึ้น น้ำท่วมอยู่หลายพื้นที่เลยนะครับ เนื่องด้วยฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้มีดินสไลด์ในหลายจุด รถใหญ่ไม่สามารถเดินทางเข้าออกได้ เส้นทางระหว่างพัตตี้หมอโจและทีนือเด บริเวณบ้านแม่ออกผารูหมู่ที่ 3 น้ำขึ้นและน้ำท่วมนะครับ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดได้เข้าสำรวจความเสียหายอุทกภัยหมู่ที่ 3 บ้านแม่ออกผารูและได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วครับ และในวันนี้นะครับได้ให้ความช่วยเหลือในการเดินทางสัญจรทางน้ำของหมู่ที่ 3 บ้านแม่ออกผารูนะครับสำหรับหมู่ที่ 1 นะครับ มีน้ำขึ้นบริเวณด้านหน้า และบริเวณโดยรอบองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ บริเวณทางขึ้นแม่หละ และน้ำท่วมพื้นที่ทำกินของประชาชน บริเวณแม่น้ำเมยตำบลแม่หละหมู่ 1 นะครับ น้ำขึ้นสูงนะครับอย่างต่อเนื่องเนื่องจากฝนยังตกไม่หยุด จึงขอเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่หละทุกท่าน เตรียมพร้อมและเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ ยังอยู่กับสถานการณ์น้ำนะครับ เนื่องด้วยมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ถนนเส้นทางหลวงหมายเลข 105 อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ระหว่างอำเภอสบเมย อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างบ้านแม่ตะวอหมู่ที่ 1 กับบ้านแม่จวาง หมู่ 8 ตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก มีดินสไลด์ทรุดตัว 3 จุด และทรุดตัวแยกลงเรื่อยๆนะครับ อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะคะ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมหารือการทำร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมอบต.แม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 นะครับ วันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละร่วมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 พร้อมด้วยประชาชนพี่น้องชาวตำบลแม่หละหมู่ 2 นะครับ
วันนี้นะคะเราได้ดำเนินการกิจกรรมทำกิจกรรม
จิตอาสานะครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจค่ะ
ครับ โดยกิจกรรมจิตอาสานะครับ จะดำเนินการทำความสะอาดบริเวณสองข้างทาง แล้วก็ตัดกิ่งไม้นะครับ จากจุด บริเวณ
ในหมู่บ้านนะคะไปถึง
ในหมู่บ้านนะครับ ไปถึง
หน้าโรงเรียนโรงเรียนวัดแม่สลาดเหนือของเรานะคะ
ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนายพิสิทธิ์แม่หละเจริญพร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา และพนักงาน ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ประชาชนพี่น้องตำบลแม่หละหมู่ที่ 2 ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสากันครับ
วันนี้วันที่ 7 สิงหาคม 2566 ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยนกกก ขอความอนุเคราะห์ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนกกก จัดเตรียมสถานที่พร้อมกับให้นักเรียนแปรงฟันให้สะอาด ซึ่งจะจัดกิจกรรมตรวจคัดกรองสุขภาพช่องปาก เคลือบฟลูออไรด์เฉพาะที่ และให้ความรู้ด้านทันตสุขศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนกกก ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยนกกก ที่เข้ามาตรวจฟัน และทำทันตกรรมให้น้องๆ นักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนกกกค่ะ
ช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงสาระน่ารู้นะครับสำหรับสาระน่ารู้แรกนะครับระวังอาหารเป็นพิษในเด็ก หากเด็กมีอาการคลื่นไส้ปวดท้อง ถ่ายอุจจาระเหลว ถ่ายเป็นน้ำ หรือมีมูกเลือด อาเจียนร่วมกับอาการอื่น เช่น ปวดศีรษะ คอแห้ง กระหายน้ำ หรือมีไข้ การดูแลเบื้องต้นนะครับ ดื่มสารละลายเกลือแร่ ป้องกันการขาดน้ำ หากไม่ดีขึ้นควรรีบพบแพทย์นะครับ ที่มาของข่าวกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา พบการโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารโดยไม่ได้รับอนุญาต ในกรณีที่มีผู้เขียนรีวิว เชิญชวนให้กินแล้วอ้างว่าหายจากโรคปวดตา ตาพร่ามัว และช่วยบำรุงสายตา ขอเตือนว่าอาหารไม่ใช่ยารักษาโรค รักษาโรคไม่ได้ และการโฆษณาอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษตามกฎหมาย ปัจจุบันมีการรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารทางสื่อออนไลน์ ผ่านคนมีชื่อเสียง เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภค และเป็นการดึงดูดความสนใจให้กับผู้บริโภค เห็นว่าสินค้าดังกล่าวดีใช้แล้วเกิดผล ซึ่งมีให้เห็นมากมายในปัจจุบันนี้ แต่รู้หรือไม่ว่า การรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารทางสื่อออนไลน์ ต้องขออนุญาตก่อนจึงจะโฆษณาได้ เภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เปิดเผยว่า จากการตรวจพบการรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารทางสื่อออนไลน์มากมาย ที่ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติอาหาร พ.ศ.
2522 สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ขอแจ้งว่าการรีวิวข้อมูลเกี่ยวกับคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหาร เพื่อประโยชน์ทางการค้า เข้าข่ายเป็นการโฆษณาที่ต้องได้รับการอนุญาตก่อน เมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงจะโฆษณาได้ หากมีผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท หากข้อความที่รีวิวหรือโฆษณานั้นเป็นเท็จ โอ้อวดเกินจริง หรือเป็นการหลอกลวง ทำให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จึงขอเตือนผู้บริโภค อย่าหลงเชื่อการรีวิวโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารที่โอ้อวดเป็นเท็จเกินจริง ผลิตภัณฑ์อาหารไม่ใช่ยาไม่สามารถบำบัดบรรเทาอาการรักษาโรคต่างๆได้ ทั้งนี้ อย.ได้จัดทำหลักเกณฑ์การโฆษณาอาหาร พ.ศ. 2564 โดยระบุคำที่ไม่อนุญาตโฆษณา ซึ่งประชาชนสามารถศึกษารายละเอียดได้ หากมีข้อสงสัยหรือพบการกระทำฝ่าฝืน แจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนได้ที่สายด่วน อย. 1556
สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้ที่เว็บไซต์ www.maela.go.th หรือทางเพจ Facebook อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055030579
สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารทางราชการ ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ ให้ชาวตำบลแม่หละได้รับทราบข้อมูลข่าวสารกันครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารนำทีมโดยนายพิสิทธิ์ มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ